สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่าง แรงงานไทยในไต้หวันครับ อ่ามื้อนี้นะครับสิมาเว้าเรื่อง เรื่องส่งของมาแต่ไทยนะครับมื้อนี้ก็ ของของ น้องเตานะครับ ผู้ที่บินมาพร้อมกันนะครับอ่าเพื่อนให้คนทางบ้านส่งของมานะครับ ส่งพวกยุยา พวกครีมพวกอย่างนี้แหละนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ ก็ เห็นน้องส่งมาฮอดนะครับ ผมก็ว่าสิให้ทาง เมียนะครับภรรยาส่งมาให้คือกันนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับน้องว่า ของประมาณสองโลกว่านะครับ ค่าส่งประมาณพันสามนะครับอ่าเพิ่นก็ส่งพวก แนวเพิ่นมักเตะบอลนะครับ เพิ่นก็มักเพิ่นก็ส่งพวกไอ้ สนับแข้งสนับหยังมานี่แหละนะครับ สนับแข้งพวกขนมนมเนยนะครับ อ่าแต่บัดนี้บ่าวสกลสิลองส่งมา สิลอง มารีวิวให้เบิ่งว่า นานบ่กว่าสิฮอดนะครับ ผมของนะครับ แต่ตอนนี้น้องเขา แกะของแกะหยังเก็บใส่ตู้มันแล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยว รอน้องเขามานะครับ เดี๋ยวสิถามน้องเขาจักหน่อยนะครับว่า ว่าไอ้ ส่งมาส่งหยังแน่นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวสิให้น้องเตาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ตอนนี้ รอเข้างานอยู่นะครับ ตอนนี้เวลา เจ็ดโมงสามสิบเจ็ดอ่ะเบิ่งบรรยากาศนะครับ ผมเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยนะครับ อยู่ไต้หวันมื้อนี้แดดเริ่มออกพี่น้อง นี่ครับ ผมบรรยากาศท้องฟ้า วันนี้รู้สึกว่าเป็นสีฟ้า เลยนะครับ ท้องฟ้าก็ได้ บรรยากาศครับบรรยากาศอยู่ไต้หวันพี่น้อง ตอนนี้ ครับมื้อนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผมอ่าสิ้นเดือนแล้วพี่น้องสิ้นเดือนแล้ว นะครับ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวเงินเดือนเดือนที่สามให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวใคร อยากเบิ่ง นะครับ ว่าเดือนที่สามฮักหยังแน่นะครับคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ผมเอาเดี๋ยวถ้าน้องเขามาเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่า น้องเขา เสียค่าส่งเท่าใดมีอย่างแน่นะครับ ผมโอเคครับเดี๋ยวรอน้องเขามาก่อนครับ มาครับ น้องเขา มาแล้วเมื่อกี้ไอ้เกริ่นไปแล้วว่า เอ่อน้องเต่าส่งของมาครับมาถามสักหน่อยส่งยังมาเนี่ย
ส่งพวกเอ่อขนมพวกเครื่องเช็ดหน้าพวกยาดมพวกอะไรครับ
ฮอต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 จะมือฮอตนี่
ประมาณสามสี่วันครับ
สามสี่มือครับพี่น้องราคาส่งส่งเอา จักโลเนี่ย
สามโลครับ
สามโลนะครับสามโลไอราคาส่งเท่าไหร่
ประมาณพันสามพันสี่ครับ
พันสามพันสี่ครับพี่น้องนะและคือว่ามาฮอตเร็วนะครับ ตอนผมส่งไปอิสราเอลนี่ดนนะครับสิบห้ามื้อแต่ว่าไต้หวันมันใกล้เนาะ อ่าเดี๋ยวไอ้ก็จะได้ส่งบ้างวันนี้เห็นส่งที่อยู่ที่ยังก็เอาที่อยู่อยู่ของโรงงานป่ะ
ของโรงงานขอกับพี่ๆที่อยู่โรงงานนี้ก่อนนะครับ
อ่านี่ครับผมน้องเตา เดี๋ยว บินมาพร้อมกันนะครับ บินมาพร้อมกันก็เลยส่งของมานะครับอ่าคลิปนี้มารีวิวเรื่องส่งของมาแต่ไทยเรื่องอัน อันใดที่เขาบ่ให้ส่งนะมีอยู่เดะเนาะ
มันจะมีพวกเอ่อโฟมล้างหน้าพวกที่มันเป็นไอ้น้ำของที่เป็นน้ำเนี่ยเขาเขาไม่ค่อยให้ส่งมาครับ
อ๋อ อ๋อทิฟทิฟฟี่กับดีคอลเจนเขาเขาบ่ให้ส่งเลย
แล้วก็พวก แม่นพี่
นะครับทิฟฟี่กับดีคอลเจนนำนะครับ แล้วก็พวกประเทศไต้หวันมันจะมีพวกไอ้มันจะมียาที่ต้องห้ามอยู่ลองศึกษาเบิ่งในเน็ตนำเนาะอ่าโอเคครับมื้อนี้มารีวิว
ครับ
ส่งของมาจากไทยนะครับ มาไต้หวัน เดี๋ยวบ่าวสกลสิลองส่งบ้างครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับรอบหน้าพี่เดือนหน้าอยู่นะ